กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้เราก็พาบ่าวต่ายมาสักยาวัคซีนเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
แต่ก็สาวๆมาพ้อกันพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
<laughs> มาพ้อสาวๆอยู่ในบ่อนสักยามาสักเข็มสองบ่
แม่น
บ่าวต่ายเข็มหนึ่งเข็มแรกเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนนี้ก็ยังรอคิวเนาะเพราะว่าเข็มแรกเข็มสองก็ยังบ่ได้ซักเลย เขาเจ้าก็สิซักไปตามระดับระดับ อันนี้คืออยู่
ลืมบ่ให้ซักสองเข็มแล้วเนาะใส่กันเลย
อันนี้อยู่
เดี๋ยวจะมาอีก
โรงหมอ อันเมืองสองคอนเนาะแขวงสะหวันนะเขต
เข็มแรกปะทะกัน
<laughs>
ปะทะกันวะ
เลยว่าแยะเพิ่นย้านบ่มีหม้องซักบ่แขนบักใหญ่นึงว่า
คนละขางโลด
ยังบ่ได้ซักพี่น้องเลยมาโดนเติบแล้วแหละ ก็รอต่อไป หลังจากซักยาแล้วอาการจะเป็นจั่งใด
เจ็บๆหน่อยหนึ่ง
แต่สำหรับเราน่ะบ่ได้เป็นหยังเลยนะ บ่ได้เจ็บเลยซื่อๆอยู่สงสัยแบบว่า เพิ่นนั่นมือเบาหั้นนะ เด็ดหน่อยเดียวหนึ่งแล้วก็แล้ว
อย่าพูดอย่างนั้นสิมะนาวฉันแตกแล้วเนี่ย
<laughs>
ผู้นี้ย่านเค็ม
ผู้สาวนี่ย้านเข็มน่ะ
มันสิซักมาได้บ่
<laughs>
ขาสั่นจังซี่เลย
ตบได้มาตบได้สักโวยบ่
ขาสั่นยึกๆๆๆสิล่ะ ยังบ่ทันได้ซักนะก็จับแขนซื่อๆบัดก็ซักจบก็ไปเงียบ
ตบได้บ่ถ้าเจ็บตบ
เว้าเรื่องสักยาพี่น้องเอ้ยย้านเข็มว่าซั่น
เห็นหมู่คนหนึ่งได้อยู่โรงเรียนน่ะตะกี้เขาไปซักยากาโรคเด้ จับนั่งสามคนผู้จับผู้หนึ่งจับอยู่ทางหลังผู้หนึ่งจับอยู่ทางข้างสองข้าง นี่พอเขาเจ้าอั่นทาน่ะใส่เด้เราก็ซิบเด้ <laughs> ขาสั่น
<laughs>
เขาเจ้าหมู่ก็จับแล้วบัดนี้ บัดเขาเจ้าซักจุบเพิ่นหยุดจึกเด้บ่ได้อ่ะ
อืม
หยุดจึบโลด
อืม
ถ้าถามว่าเป็นจั่งใดเงียบ
สั่นซึกไหม
เออ
อืม
โอ้ยว่ะย้านก่อนหั้นนะเขาเจ้าคิดว่ามันสิเจ็บแรงเลย
รอคิวพี่น้องเอ้ย นี่ ยังรอคิวอยู่เนาะตอนนี้ มีสองระดับพี่น้องเอ้ย อันนี้เขตใกล้เนาะเขตใกล้หรือว่าเขตเมืองสองคอนเนาะที่ว่าซักอยู่นี่เข็มแรกแล้วก็เข็มสองก็มาซักอีกนี่คือแบบว่าเข็มแรกไปซักอยู่บ่อนใหม่มาแล้วก็มาซักอยู่ เมืองสองคอนเนาะเขาเจ้าก็สิแยกคนละกำละกำละฟาเนาะพี่น้องเนาะก็สิอยู่คนละเขตละแดนเนาะ
มันสิหายใจบ่ออกก่อนสักยา
นี่แหละ
สิตายก่อน
<laughs>
หายใจบ่
น้องแมวหายใจสิบ่ออกแล้วพี่น้องเอ้ยย่านเข็มยา
กั้นใจไว้ถาบ่ กั้นใจไว้ท่า
<laughs> ก็จะไปถา
นั่งท่าก็เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
มาแต่เฮิงยังบ่ได้ซักเขาเจ้ามาก่อนแล้วได้ซัก
แม่น แม่นเขาเจ้าเอิ้นแหละซุมโตบ่ได้ยินบ่เฮ้ย
นั่งรอทั้งวัน
ข้าแต่ย่านข้าแต่สั่นเด้
<laughs> ฮะ คาแต่คาสั่นล่ะบ่ได้ยินฮอดเสียงเขาเจ้าเอิ้นบ่จัก <laughs> คนพี่น้องเอ้ย ก็ลวงหลายคนเนาะ ตอนนี้น้องปองแป้งกับแล้วก็น้องแมวเนาะกำลังไปสักพี่น้องเอ้ย
นางบุญนำ มงคุณ
คนนั่งรอคิวก็สิหลายแน่เนาะ
เรื่องสูง
นั่งรอคิวหลายหลาย เข้าตามคิวเลย
ได้บัตรแล้วก็นั่งติดตาม30 นาทีครบแล้วก็กลับได้เนาะ ท้าวเดชาหนูดี
ย่านเข็มอยู่
บ่ย้านพี่น้อง
<laughs>
เขาสิซักแขนบักใหญ่
บ่มีย่าน
หมอเพิ่นก็เลือกซักเลยจักสิซักหม้องใดล่ะพี่น้องเอ้ย
<laughs> เลือกซักจักสิซักบ่อนใดก็ซักในแขนนั่นแหละ มาแต่เฮิงแล้วเนาะยังบ่ได้ซักเข็มหนึ่งจักเทิงปานใดสิได้ซัก
ยังรออยู่ยังรออยู่
แต่ว่าน้องนัดน่ะซักครบแล้วพี่น้องเอ้ย รอแต่ว่าตาย ตอนนี้ก็บ่าวตายก็ซักเรียบร้อยเฮาสิเข้าไปถ่ายก็ บอกอันแบบว่าคนหลายนะพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะสิแนมหน้าเนาะ <laughs> ก็เลยบ่ย่างเข้าไป ก็เลยปล่อยให้เพิ่น ซักยา ยับๆไปว่างนะ นี่จ้า ซักเรียบร้อยเข็มแรกเป็นจั่งใด โอ้แดงเป็นจุดเลย <laughs> เข็มแรกพี่น้องเอ้ย
สบายสบายพี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งอาการนำกันเนาะว่าสิเป็นอะไรเนาะสำหรับเฮาน่ะบ่ได้เป็นหยัง อันนี้ยาหยังเบิ่งดูค่ะ
แอสตราเซเนกา
แอคตาซิลิก้า บ่
แม่นแล้วจ้ะ
ตายเลย <laughs> แอคตาซิลิก้า อ่านเข็มสองมื้อใด วันที่ 11 เดือน 1 2011 โอ้ 2021 2021 วันที่ 11
ว่าไปสู่ที่ตัวแดนเนาะพี่น้องเนาะ
วันที่ 11 อันมังกรเนาะมังกรในเดือน
ยังสิให้ย้อนไป 2011อยู่
1เลยเนาะ
นั่นนะจ้า
โอเคปะเมื่อบัดนี้
นางแวววุฒิราชบ้านโชคชัย ธนบัตรเขียวชาวบุญมา
อ๋อก้อนธงนะ
ธนบัตรเขียว รัตนภา
นี่บอนบ่ตายไปซักก็ได้
โอ้เสือเปื้อนเลย
อยู่ห้องหมออัน เมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง คนละเมืองก็มาซักนำกันได้เนาะ
ซักที่ไสก็ได้พี่น้อง ว่าแต่ว่าเรามีโอกาส
แม่น แม่นเพิ่นก็บ่ได้เลือกว่า ซักที่ไสก็ได้ แรกๆเพิ่นก็บ่ถามว่าอ้าวเจ้าเป็นคนบ้านนั้นเจ้าคือมาซักอยู่พี่
บ่
เอ
เพิ่นบ่ได้ถามพี่น้องเอ้ย
อ เออปะ แนวกินบ่นี่
นั่นแหละ
หมักกล้วย
หิวพี่น้องเอ้ยก็เลยซื้อของกิน
ลูกชิ้น แล้วก็น้ำตายใส่กันนอกแต่เราบ่ได้ใส่ สี่แยกว้าย สี่แยกทางลงละหาน้ำโอ้ย คุ้มพิลึกพิโล อันนี้เป็นตลาดเด้อพี่น้องเป็นตลาดปากซอง ลงไปนี่ปากเซเนาะ ขึ้นไปตลอดเนี่ยจะเป็นสะหวันนะเขตเวียงจันทน์เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นทางเส้น
สวรรค์ท่าแขกเวียงจันทน์พี่น้อง
แม่นอันนี้เป็นทาง เลขที่13เนาะ
กำลังเดินทางเมื่อพี่น้อง เดินทางกลับพี่น้องเอ้ย
ยังอยู่ในทางดำเนาะยังบ่ได้ฮอดทางแดง
ยังอยู่ในตัวเมืองอยู่พี่น้องเอ้ย
ข้างหน้าแต่ว่าใส่หมวกกันน็อกแล้วปวดหัวปวดหัวแห้งพี่น้องเอ้ย ใส่บ่ได้ก็เลยบ่ได้ใส่
ย่านเกิดอุบัติเหตุพี่น้องใส่ไว้
เขาได้เอามาขับรถดีๆนะ
ปลอดภัย
ยังก็จะว่ายังก็ว่าไปซักยาไปยังก็
โอ้ไปซักยาหมอก็เขินพี่น้องเอ้ย
ว่าได้หมอจะเกิด
มีผู้หนึ่งสิไปซักก่อนเฮาแล้วเพิ่นย้านเจ็บพี่น้อง เพิ่นย้านเจ็บก็เฮาว่าโอ้ยบ่เจ็บดอกว่าหมอก็บ่งามเลยซักก็บ่ซักแฮงดอกว่าเพิ่นก็เลยเขินพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิซักให้เฮาจับกล่องยามาก็บ่ถึก
<laughs> หมอผู้สาวบ่จักสา
บ่ฮู้คือกัน
ใส่อยู่เคินกันซักให้บ่าวต่ายจับของยา อันก็จนบ่ถือว่าซั่น ว่าเป็นตาหัว โอ้ ปานนี้กินหมากกล้วยพี่น้องเอ้ย มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้
สบายดี
<laughs> คือบ่ฝากซะนี่เนี่ยวะ
สบายดีพี่น้อง
ขับๆ พี่น้อง บรรยากาศขับๆ พี่น้อง
บ่าวต่ายไปเบิดมื้อซื้อหมากกล้วยมาฝาก เท่านี้บ่ เท่านี้ <laughs> ผู้กินได้พอใจอยู่เนาะ ผู้อยู่เฮือนนี่เนาะ ก็จนได้เป็นครึ่งเงิน ครึ่งฝาเลย จนสิแล้วเลยทางนี้ ได้หมากกล้วยหวีหนึ่งมาฝากอ้ายมึงเด้อพี่น้อง
<laughs>
ดีเด้อ
พ่อน้องเดือนบอกว่าหยัง พ่อน้องเดือนเป็นหัวอย่างเดียว
เดี๋ยวเราไปทำงานต่อกันพี่น้อง
เป็นจังได๋ก็บ่ได้มีอาการหยังบ่ ฉีดวัคซีนมาน่ะ
ฮะ แบบ
ฮะ
อาการบอกเป็นสีหนาวๆ เพราะว่ามันคันพี่น้อง ว่าหยอกเด้อพี่น้อง
บ่ได้ปวด ปวดครับ เออ บ่ได้ปวดแขนบ่
โอ้ย ตอนนี้ให้ยกน้ำหนักแขนเดียวก็ยังได้พี่น้องเอ้ย
เถอะ อ้างเหื่ออ้างแฮงพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
มันคัก
พี่น้อง มันจะอยากยกน้องนะ มีจืดแนมเบิ่งพี่น้อง
ใกล้สิได้ต้นงาน ใกล้สิบ่ได้จ้างต่อเลยแหละ เออ คือว่าแล้วบ่าวต่ายบ่ได้จ้างเนาะ
เพียงใหญ่
เหล็กบ่ บ่พอบ่ เหล็กอีหยังบ่พอนะ
เหล็ก 4 โลนี่ อีก 20 เซน
อีก 20
แม่น แล้วก็เหล็กปอก 30 เซน
เหล็กปอกแบบใด
เหล็กปอก เหล็กปอก
กลมน้อยๆ นะ
แม่น 30 เซน
เออ ประมาณ
ตัวนี้ 20 เซน
เออ เมื่อไหร่จังโทรเอาเนาะ
โทรเอาก็ได้ แล้วก็ลวดสองโค้ง
ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย ตาย ตาย ตาย
งานใหญ่นะพี่น้อง สิฮอดไสเนาะ เป็นงานน้อยได้นี่พี่น้อง
สิฮอดไสเนาะบัดนี้เนาะ
มาแต่ว่างพี่น้องเอ้ย บ่ได้ทำงาน
กระเป๋าเบาๆ น้องบาดนี้
ทำงานก่อนพี่น้องเอ้ย
ทำงานต่อไป นี่ เริ่มงานต่อไปพี่น้องเอ้ย
งานต่อพี่น้องเอ้ย
เอาต่อกันเลยเนาะ
และเออ มาไงมันชื่อว่า
นั่น นั่น นั่น
เอาเลยบ่อนได้ ชี้ได้ถังหนึ่งได้
โอ้มันออกนอกกันนะ
มันออกนอกคนมันจะกงนะกุ้งชี้ยับเขามันแน่เบิ่งเห็นอยู่ดอกน้อยหนึ่งมันอันนั้นน้อยหนึ่งเนี่ยก็จะ
นานใกล้สิได้พ่อใหญ่จ้อยตีแล้วแหละคะแนนนี่นะ
มาแล้วเขาก็เอาตามหัวกระไดก็มันนี่นะ
เอา
เขาเอาตามหัวกระไดเลย
มันเห็นเหลี่ยมก็ได้ครับเห็นเหลี่ยมก็ได้หน่อยหนึ่งมันจะบุกงเผื่อโบกผู้ที่มันวิดกัน
เอาสั้นบอก
เออ
เอาพี่
พอน้องบิวสั่งแล้วบ่ตายจัดไป
เขาก็เอาตามแบบ ไปเมื่อกี้นี่ลืมพี่น้องเอ้ย ลืมซื้อสบมือผัวมือเขาหลอกเบิดเลย
โอ้มันถือปูน
ใกล้สิชอดแล้ว
เพิ่นลืมแน่สงสัยเพิ่นลืมแน่
โอ้นี่บอก ผัวมันติดกับอันนี้เนาะมันก็เลยอยากออกนะ ฮะ นั่นมาย่องคอนตีเอาอีกแล้ว
คนตีพ่อน้องบิวได้น่ะ คนตีพ่อน้องบิว
มันออกนะฮะแหละมันออกในวันนี้แหละขอ
ไม่ธรรมดานะ
พ่อน้องบิวยิ้มบ่ฮุบเลยเพิ่นเห็นแต่แขวเลย
อย่าเด้ออย่าเด้อ
พ่ออยู่ได้ไปทำไว้ตัวเดียวพ่ออยู่ได้
<laughs> ว้ายแบบนี้ก็ได้แหละเนาะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โอ้โธ่พี่น้องเอ้ยอ้ายกับน้องไปเฮียงกันก่อน พญาดันของเงินพอน้องเดือนก่ออะไรเปล่าตาย
ไม่เพิ่นบอกว่ามันขด เพิ่นบอกว่ามันขดทับมันมาเน่เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่า
เลยก่อใช่เลย
พี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องนัดเด้อพี่น้องสบายดี
เดี๋ยวมันคือบักชู กำลังที่ว่าอะไรมันคือชูหรือแท้